ภาพออกมาจะได้สวยงาม ดีครับดีฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับทุกคน เคลียร์เก้าอี้ออกก่อนเล็กน้อยนะครับโอเค มา พร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะ โอเคกล้องหลักของเราอยู่ตรงกลางนะทุกคน ตรงนี้นะ ข้างหลังยืดตัวนิดนึงฮะ ด้านหลังนะครับ โอเคด้านหลังพอ3 2 1ด้านหน้าจะย่อตัวลงนิดนึงด้านบนอาจจะยืดตัวหน่อย โอเคด้านนี้อ่ะโอเคได้พยายามแบบให้ตัวเองอยู่ในเฟรมให้ได้อย่าโดนบัง อ่ะโอเคไปเลยนะ เชิญครับ ZeeNuNew ฮะมาฮะโอเค กล้องนี้เป็นหลักครับมา โอเคครับ กล้องนี้นะทุกคน This camera ครับกล้องนี้นะ This camera โอเค 3 2 1 let's go โอเคครับ เหมือนนัดกันเลยเนาะท่าเดียวกันเลยอ่ะน่ารักสุดๆอีกทีครับ one more 3 2 1 โอ้กลุ่มนี้เขาเหมือนเตรียมกันนะ ท่าเดียวกันเป๊ะเลยขอบคุณมากฮะเรียบร้อยครับกล้องนี้ เรียบร้อยโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับต่อไป หมายเลข21ถึง25มาเลยครับ21ถึง25ครับ number 21 22 23 24 25 let's go 21ถึง25ครับมาเลยครับ21 22 23 24 25นี่ มาเลยครับ เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ21ถึง25ครับต่อไป26ถึง30ครับ26 27 28 29 30มาเลยครับ26ถึง30ครับ26 27 28 29 30ครับ มาเลยครับ26ถึง30ครับบนเวที ถ้าเลขไหนไม่มาหรือมาไม่ได้จริงไม่เป็นไรครับเรากระชับพื้นที่ได้นะครับ26 27 28 29 30ครับ อ่ะ26ถึง30มาครบแล้วนะครับ ต่อไป เลข31ถึง35ครับ31 32 33 34 35 31ถึง35ครับ31ถึง35มาครับ โอเค ส่วนใหญ่จะมากันครบนะแต่ละกลุ่ม31ถึง35เชิญครับ31 32 33 34 35นี่ โอเคครับ มาครบหรือยังครับ 31ถึง35 31ถึง35 35 มายัง 35 มาแล้ว โอเค ต่อไป 36ถึง40 ครับ 36 37 38 39 40 มาเลยครับ 36ถึง40 ครับ บนเวทีเลยครับ 36ถึง40 ครับ โอเค 36 37 38 39 40 ครับ โอเคครับ 36ถึง40 ครับ บนเวทีฮะ โอเค เยี่ยมยอด ได้ไหมโอเคครับ ข้างหลังโอเค ได้ยืดตัวหน่อยนะ โอเค มา ZeeNuNew มาเลยครับ เข้าตรงกลางเหมือนเดิมฮะ เข้ากลางเหมือนเดิมอ๋อช่างภาพเราก็อยากให้รูปออกมาสวยที่สุดอะเนาะ เพราะว่ากลัวว่าทุกคนพอถ่ายมาแล้วเดี๋ยวไฟไปตกหน้าแล้วน่าจะมืดกัน อ่ะโอเค ด้านหลัง โอเค เตรียมตัว three อ๋อเอาท่านี้ใช่ไหม three two one โอเค one more one more three two one โอเค ZeeNuNew ขยับหน้าด้านหน้านิดนึงครับ โอเค อีกทีนะ three two one โอเคครับ ขอบคุณครับ ต่อไปเต็มตัวนะ หมายเลข 41ถึง45 นะครับ 41 42 43 44 45 เชิญครับ 41 42 43 44 45 เชิญครับ นี่ ได้ครับ เชิญครับ เชิญครับ มาเลยครับทุกคน 41ถึง45 ครับ 41ถึง45 เชิญครับ โอเคครับ 41ถึง45 41ถึง45 เชิญครับ ต่อไป 46ถึง50 ครับ 46 47 48 49 และ 50 46ถึง50 ครับ มา 46ถึง50 เชิญครับ 46 47 49 48 49 แล้วก็ 50 ครับ เชิญครับ โอเค มาครบนะ ต่อไป 51ถึง55 51 52 53 54 55 ครับ 51ถึง55 เชิญครับ เยี่ยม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 ครับ 51 51 52 53 54 55 ครับ เชิญครับ 51 52 53 มาหรือยังครับ มาหรือยัง โอเค คิดท่าไว้เลยนะ เตรียมตัวไว้นะครับทุกคน 51 52 53 54 55 โอเค อ่ะ ลองเรียงลำดับดูนะ และต่อไป 56 ถึง 60 ตอนนี้ขาดเลข 5 53 ครับ 53 53 อยู่ไหนเอ่ย 53 53 โอเค ไม่เป็นไรนะ เราขอขยับไปก่อนเนาะ ต่อไป 56 ถึง 60 ครับ 56 57 58 59 60 ครับ 56 ถึง 60 ครับ 56 57 59 58 59 แล้วก็ 60 ครับ มากันครบไหม 56 57 59 58 60 ครบ ขาดหมายเลขอะไรครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะ โอเค ZeeNuNew ครับ ZeeNuNew ครับ เชิญครับ อ่ะกำลังตกลงกันใช่ไหมครับว่าจะเอาท่าไหนดี อ่ะมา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 โอเค มาคิดท่ากันเอาไว้นะฮะทุกคน เอานะ กล้องกลางกล้องกลางทุกคน three two one นี่ฮะ นี่ไอคอนสยามก็หนาวอีกแล้ววันนี้ นี่ อีกที three two one โอเคครับ ได้นะได้นะ ได้นะได้นะ โอเค ต่อไปฮะ หมายเลข 61 ถึง 65 ครับ 61 62 63 64 65 เชิญครับ 61 ถึง 65 ครับ เชิญครับ 61 ถึง 65 เชิญ 61 ถึง 65 เชิญมาเลยครับ มาเลยฮะ 61 ถึง 65 เชิญ ไม่เป็นไร มาเลยครับ 61 ถึง 65